เดี๋ยววันนี้เราจะมาลอง ทำน้ำมันกัญชา จากน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นกันดูนะฮะ ก่อนอื่นเราก็จะใช้เนี่ยฮะ ผมเอาดอกมาหกกรัมนะฮะ เดี๋ยวจะเอาดอกหกกรัมเนี่ย ไป decap ก่อน นะครับ ไป decap ที่ความร้อนอุณหภูมิประมาณร้อย ไม่เกินร้อยห้าสิบละครับ สัก ชั่วโมงหนึ่ง นะฮะนี่ เราก็กระจายกระจายหน่อยครับ ใครจะมีกระดาษรองอบก็ลองได้นะ แต่ของผมมันปริมาณไม่เยอะไงทำแค่ประมาณห้ากรัมฮะ ก็ประมาณนี้ก็ได้ นี่ฮะ แล้วก็ เราก็จะไปเข้าเตาอบนะครับที่อุณหภูมิประมาณ มันแล้วแต่เตาอบของแต่ละบ้านเนาะแต่ตามหลักแล้วก็ไม่เกินสักร้อยยี่สิบอะครับอุณหภูมิ ไม่เกินร้อยห้าสิบก็ได้แล้วแต่ว่าอุณหภูมิใครนะฮะแต่ก็อยู่ที่ร้อย ร้อยยี่สิบไม่เกินร้อยห้าสิบประมาณเนี้ยครับสักประมาณ สี่สิบถึงหนึ่งชั่วโมงครับ เนี่ยฮะ โอเค แล้วเดี๋ยวเราจะใส่ใส่เตาอบแล้วเราจะมาดูกันเนี่ยครับมันเป็นสีเขียวอยู่นะครับสมุนไพรตอนนี้ของเราเป็นสีเขียวอยู่แต่พอเวลาเรา decap เสร็จปุ๊บมันจะกลายเป็นสีน้ำตาล นะครับ ก็ให้สารพวก ที เอช ซี เอ เปลี่ยนให้กลายเป็นสารพวก ที เอช ซี อะไรเงี้ยครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์หลังจากที่เราอบกันนะครับผม รออีก สี่สิบถึงหนึ่งชั่วโมงมาเจอกันนะครับ เป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงแล้วนะครับพอดีเป๊ะ นี่ หลังจาก decap แล้วนะครับสังเกตได้นะครับ ตัวสมุนไพรเราจะเริ่มเป็นสีน้ำตาลนะครับ นี่ฮะ แบบนี้ก็เริ่มได้แล้วนะครับน้ำตาลทั่วหมดแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวจะพักให้เย็นครับ ระหว่างนี้เดี๋ยวเราจะไปเตรียมอุปกรณ์ทำน้ำมัน กัญชากันเลยครับผม โอเค มาให้ดูวัตถุดิบก่อนนะครับ เนี่ยฮะเราก็จะใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะครับ นี่นะฮะ ต้องเป็นสกัดเย็นเท่านั้นนะครับ นี่ ผมก็ตวงไว้แล้วนะครับน้ำมันมะพร้าวอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกรัมนะครับ นี่ผมตวงไว้ละ ส่วน อ ดอกเราที่ decap ไว้นะครับอยู่ประมาณ ห้าจุดห้า กรัมนะครับโดยประมาณนะครับ ห้าจุดห้า เกือบหกนะครับ นะฮะ แล้วเราก็จะมีหม้อไฟฟ้าเตาแก๊สก็ได้นะครับหรือหม้อไฟฟ้าก็ได้ นี่แล้วก็มีหม้อใบหนึ่งนะครับเอาไว้ต้มน้ำมันเอาไว้สกัดเนี่ยแหละครับ แล้วก็ทัพพีนะครับขาดไม่ได้ก็คือจะมีขวดโหลบรรจุนะครับแล้วก็มีตัวกรองพอตอนจบเราจะต้องกรองทุกอย่างออกนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาทำกันเลยดีกว่า ตอนนี้เราพัก ดอกกัญชาเราเย็นเรียบร้อยแล้วที่เราดีแคป โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลย ขั้นตอนแรกนะครับ เราจะ อุ่นน้ำมันมะพร้าวให้เดือดก่อนนะครับ เราจะต้องอุณหภูมิไว้ที่ไม่เกินที่ร้อยหรือร้อยยี่สิบอะไรประมาณนี้ครับ นะฮะ เราก็ เทน้ำมันมะพร้าวลงไปได้เลยครับ อ่าเนี่ยครับ ระหว่างนี้เดี๋ยว เอ่อรอน้ำมันเดือด เดือดเสร็จแล้วเราจะเทตัว สมุนไพรเรานะครับ เดี๋ยวรอน้ำมันเดือดสักครู่นะฮะ เราเดี๋ยวมาเจอกันครับ เนี่ยเห็นไหมครับ พอน้ำมันเริ่มมีอาการแล้วครับ เริ่มจะมีจุดเดือดเบาๆแล้ว นะครับผม ผมก็ จะใส่ตัว ดอกที่เราดีแคปไว้แล้วนะครับ ต้องดีแคปไปแล้วนะครับ ถึงจะดีนะฮะ นี่ฮะ เราก็ใส่ได้เลยปึ๊บ นี่ครับ ใส่เสร็จแล้วก็ เกลี่ยให้ทั่วหน่อยครับ ใครมีที่วัดอุณหภูมิได้ก็ยิ่งดีครับ ให้อุณหภูมิเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบ อะครับ อย่าให้ต่ำหรือเกินไปกว่านี้นะครับ ก็จะดีฮะ แล้วก็ ต้มทิ้งไว้ประมาณสัก ถ้าเอาอย่างเร็วเลยก็ สี่สิบ นาทีครับ ถ้าเอาอย่างแบบ ใจเย็นๆก็สัก หกสิบ ชั่วโมงหนึ่งหรือชั่วโมงครึ่งนะครับ แล้วก็ค่อยกรองออกนะฮะ แต่เดี๋ยวยังไงเดี๋ยว เรามาดูตอนใกล้จบกันนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้ละ อุณหภูมิผมก็เนี่ยให้มันอยู่แค่เนี้ย ไม่ต้องให้มันเกินไปกว่านี้แล้วครับ นะฮะ แล้วก็ ปล่อยทิ้งไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันตอนใกล้จะเอาขึ้นนะครับ อ่ะ นี่นะครับ หลังจากได้ที่แล้ว สีมันก็จะดูเข้มๆหน่อยนะฮะ นี่ แต่เดี๋ยวเราจะพักให้เย็นนะครับ พักให้เย็น
ทำไมจะเจอเลย
นี่
อันนี้
กองละถึงขั้นกอง
กอง น้ำมันนะครับ
ไปซื้อถุงกองดีที่สุดนะฮะ <laughs> อย่าแบบ ถุงกองมันใช้ง่าย
อันนี้ บอกสัดส่วนนิดนึงได้ไหมครับเผยๆนิดนึงได้ไหม
อ่าก็ อ่าน้ำเมื่อไหร่นะ น้ำร้อยยี่สิบมิลลิลิตร
จริงๆ
แล้วก็ใช้ดอกอะประมาณเกือบหกกรัมนะฮะ
อ่า โหใช้เยอะเหมือนกันนะ
นี่ ดู เข้มข้นสุด นี่นี่ให้ดูสีก่อน
จริงๆต้องคั้นมันด้วยนะ
ใช่ใช่เนี่ยจะหาทัพพีมาคั้น
ดูดูน้ำมันนะ
มันจะได้แบบ ออกมาให้หมดครับเสียดาย โอ้โห
เจ้มจน
เนี่ยเราก็พร้อมใช้ได้เลยนะเราก็หยดได้เลยนะโอเคไหมวูด
หืม
<laughs> เฮ้ยผมว่าไม่รู้นะวิธีนี้มันเป็นวิธีง่ายๆอ่ะ มันก็ ถือว่าใช้การได้อยู่นะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องเอาดอกไป decap นะไม่งั้นเราเราเคี่ยวกันนานเลยอ่ะ นี่เราใช้ดอกเอาดอกไป decap
ก็อาจจะต้องลองสักสองสูตรนะเคี่ยวอย่างเดียวเป็นยังไงกับอันนี้ผ่าน
อืม
decaf ก่อนเพื่อ
อ่ะ
ลดระยะเวลาการเคี่ยวให้มันน้อยลง
ใช่ใช่
นะฮะ
เดี๋ยว มันยังไม่หมดดี
น้ำมันตรงนี้เรามาใช้อะไรได้บ้างครับ
เราส่วนใหญ่เราก็เอามาหยดเนี่ยแหละครับหยดหรือว่าแบบ เอาไว้แบบผสมน้ำดื่มก็ได้นะพวกกาแฟอะไรเงี้ย มือผมล้างแล้วนะ ล้างเมื่อวาน
อืม
ก็ทำไงได้อะ มันน่าเสียดายปะล่ะ อื้อหือ ก็ มันก็ไม่ยากครับแล้วมันก็ไม่ง่ายคืออันนี้มันคือดูเรื่องอุณหภูมิฮะ เนี่ย ให้ดูความใสป่ะ
ส่องกับไฟหน่อยครับ ไฟไฟ ทึบอ่ามันทึบมันทึบ
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เดี๋ยวเพิ่งไง แป๊บนึงนะ อ่านี่ ได้นะได้อยู่นะเห็นใสๆนะ
ได้เนี่ยสีก็จะประมาณนี้ครับ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะโอเค เป็นไง สวยๆ
อ่าโอเคต่อไปเราก็เนี่ยเก็บรักษาธรรมดาครับ
อ่า
ก็เรียบร้อยครับ โอเค นี่เราจะดูด ดูดเพื่อบรรจุ เราจะให้เขาให้สิบมิลลิลิตร อ่า
เออรอรอให้มันหยดตกลงมาเป็นไงใสๆสวยๆอึด อือหือ
โอเค อุ้ย อือหือ เรียบร้อย
อันนี้เท่าไหร่ครับปริมาณ
อันนี้สิบมิลลิลิตร ครับ
อันนี้สิบมิลลิลิตร
ปกติจะมีขวดเล็กกว่านี้แต่มันหมด
อืม
แล้วก็นี่
พร้อม
พร้อม เสิร์ฟ ยูฮู ไว้คราวหน้าเราจะมาลองทำเนยดูเนาะ
โอเค
นะ ตอนนี้เราทำเท่านี้ไปก่อน โอเคครับผม
เยี่ยม
เรียบร้อย